ดีค่ะ Learning Tree Thailand นะคะ วันนี้จะมารีวิวแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์จากสิงคโปร์นะคะ ชื่อ Ace Your Mathematics Problem Solving นะคะ for Primary 1 2 and 3 นะคะ จะให้ดูตัวอย่างของ Primary 1 นะคะ เล่มนี้ก็จะเป็น step by step work examples แล้วก็เป็น an extensive range of problem sums แล้วก็จะเป็น more challenging questions จะเป็น heuristic section นะคะ Contents ก็อันที่ 1 addition and subtraction within 10 2 positions 3 addition and subtraction within 20 4 shapes and patterns 5 length 6 addition and subtraction within 40 7 multiplication 8 division 9 addition and subtraction within 100 10 time 11 money 12 picture graphs แล้วก็เป็น work solutions นะคะ อย่าง topic ที่ 1 addition and subtraction within 10 เขาก็จะมี work example ที่ 1 There are two red cars ใช่ไหมคะ มีรถสีแดง 2 คัน and four blue cars in a car park แล้วก็มีรถสีน้ำเงิน 4 คัน How many cars are there in the car park altogether? รวมแล้วมีรถกี่คันนะคะ ก็คือ 2 บวก 4 เท่ากับ 6 นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ 2 บวก 4 เท่ากับ 6 There are six cars in the car park altogether อย่าง work example 2 นะคะ Miss Lee lost four umbrellas. She had four umbrellas left. How many ตอนแรกเขาทำร่มหายไป 4 คันใช่ไหมคะ แล้วเขาก็มีเหลือร่มอีก 4 คัน ถามว่า how many umbrellas did she have at first? เดิมเขามีร่มกี่คันใช่ไหมคะ ก็ต้องเอา 4 บวก 4 เท่ากับ 8 ก็คือเดิมเขามีร่ม 8 คันนะคะ อย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีตัวอย่างวิธีทำให้ดูก่อน แล้วก็มี exercise ให้ทำนะคะเนี่ยค่ะ exercise ให้ทำประมาณ 18 ข้อ แล้วเขาก็จะมีส่วนของ heuristic section อันนี้เขา work backward ก็คือให้ทำ fill in the missing number in each box ให้เติมไอ้ที่ว่างๆอยู่ใช่ไหมคะ ก็คือให้ทำย้อนจากหลังมาหน้า อย่างข้างหลังเขาก็จะมีเฉลยให้ นะคะ อย่างข้อนี้ใช่ไหมคะ คำตอบเขาให้ 14 เราก็ต้องหาว่าอะไรบวกกับ 5 ได้ 14 ก็คือ 9 ใช่ไหมคะ แล้วพอเราได้ 9 แล้วก็ให้หาอีกว่าอะไรลบ 4 ได้ 9 ก็คือ 13 ใช่ไหมคะ พอได้ 13 แล้วก็ต้องหาว่าอะไรบวกกับ 5 ได้ 13 ก็คือ 8 นะคะ พอได้ 8 แล้วเราก็ต้องหาว่าอะไรลบ 3 ได้ 8 ก็คือ 11 ใช่ไหมคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คืออะไรบวกกับ 2 ได้ 11 อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ 9 จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือข้างหลังเขาจะมี วิธีทำ เฉลยวิธีให้ ถ้าสนใจยังไงนะคะ ก็ inbox เข้ามาในเพจ Learning Tree Thailand นะคะ หรือว่าลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ